โอวาท ในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2559 วันนี้ เป็นวันบำเพ็ญกุศลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วันนี้ตอนกลางคืน มีการสวดมนต์ข้ามคืน ตอนค่ำ 6 โมงเย็น นั่งสมาธิ 1 ทุ่ม ทำวัดสวดมนต์ ฟังเทศน์ประมาณ 5 ทุ่ม เกือบ 6 ทุ่ม เราจะสวดมนต์ให้จนเลยเที่ยงคืนเป็นวันปีใหม่ นับเป็นวันขึ้นปีใหม่ ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไป ที่ทุกท่านทุกคน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐน่ะ พระพุทธเจ้า ถึงได้เมตตาสอนเราทุกๆคน ให้ปฏิบัติธรรม ปรับใจตัวเองเข้าหาธรรม ปรับวาจาเข้าหาธรรม ปรับการกระทำทุกๆอย่าง เข้าหาธรรมะ เพราะว่า ภพภูมิมนุษย์ เป็นภพภูมิที่ประเสริฐกว่าทุกภพทุกภูมิ ที่เราจะได้พากันมาสร้างความดี สร้างบารมี สร้างคุณธรรม เพื่อให้จิตใจ บรรลุ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ถ้าเราทุกคนทำตามใจตัวเอง ทำตามอารมณ์ตัวเองนั้น ยิ่งสร้างปัญหา ยิ่งสร้างความทุกข์ ยิ่งสร้างวัฏฏะสงสารให้กับตัวของเราเอง เราเกิดมาเป็นผู้ที่ประเสริฐนี้ เราต้องอาศัยพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสูงสุด ท่านได้บำเพ็ญพุทธบารมี สี่อสงไขย กับแสนมหากัป จนได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นครูผู้บอกผู้สอน ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราไม่ต้องไปค้นคว้า เพียงแต่ประพฤติปฏิบัติ ตามโอวาทพระธรรมคำสั่งสอนเท่านั้น พวกเรา ก็เหมือนเด็กๆนี่แหละ ต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่ ดูตัวอย่าง เป็นแบบอย่างของคุณพ่อคุณแม่ ในการดำรงชีวิต นี้คือคุณพ่อคุณแม่ทางร่างกาย แต่คุณพ่อคุณแม่ทางด้านจิตใจ ด้านคุณธรรม ได้แก่พระพุทธเจ้า คุณพ่อคุณแม่เราเป็นสามัญชนคนธรรมดา อาจจะทำผิดบ้างถูกบ้าง แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านเป็นบุคคลที่ประเสริฐ ไม่มีกิเลส ไม่มีอาสวะ ไม่ทำผิด ไม่พูดผิด ไม่คิดผิด การพัฒนาแห่งความเป็นมนุษย์ของเราน่ะ จึงจำเป็นต้องพัฒนาสองอย่าง พัฒนาทางร่างกาย และพัฒนาทางจิตใจ พัฒนาทางร่างกาย ก็ได้แก่ การเรียนการศึกษา การทำมาหากิน เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย วิศวกรรม เกษตรกรรม อุตสาหกรรม ไอเทค ไอที วิทยาศาสตร์ต่างๆน่ะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกสบายในการดำรงชีพ ดำรงชีวิต เพื่อให้สะดวกสบายรวดเร็วว่องไว แล้วก็การพัฒนาทางด้านจิต ทางด้านใจ ด้วยการมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม ทำให้ใจของเราสงบ ทำให้ใจของเราเย็น ไม่ให้เราติด ไม่ให้เราหลง เพราะเราทุกๆคนนั้นน่ะ เจอรูปสวยๆ เสียงเพราะๆ อาหารอร่อย เจอความสะดวกสบาย มันก็ติดแล้ว มันก็หลงแล้ว ทุกท่านทุกคนนั้น จะใจอ่อนไม่ได้ ต้องหนักแน่น เข้มแข็ง ทั้งอด ทั้งทน ทั้งเข้มแข็งน่ะ สมาธิของเรานั้นต้องแข็งแรง พร้อมด้วยเห็นโทษเห็นภัย ในวัฏฏะสงสาร เพราะชีวิตนี้คือการเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง คือพระนิพพาน เราจะมาติดสุข ติดสะดวก ติดสบาย ติดความสวยความงาม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เราพากันติด อยู่กับความเพลิดเพลินงดงาม ถ้าเราติดอย่างนี้ เขาเรียกว่า ติดในภพภูมิต่างๆ เราทุกๆคน ต้องพัฒนาจิตพัฒนาใจ ด้วยการมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม ต้องเข้าใจโลก เข้าใจวัฏฏะ ว่าเราทุกๆคนนั้น ต้องมีจิตใจหนักแน่น จิตใจเข้มแข็ง จิตใจไม่ติด จิตใจไม่หลง ให้ทุกท่านทุกคน ถือโอกาสว่า สิ่งต่างๆนี้แหละ ที่จะได้มาให้เราฝึกสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ให้ติด ไม่ให้หลง เราจะมีสติมีปัญญา เราจะเสียสละ ถ้าเราติดเราหลง ถ้าเป็นทางร่างกายของเรานี้ ถือว่ามันไปไม่ได้ เป็นทางด้านจิตด้านใจนี้ มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ท่านดึงให้เรารับผิดชอบ ในชีวิตของเรา ด้วยการมีศีลห้า ศีลแปด ศีล10 ศีล227ตามลำดับ เพื่อเจริญสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม ที่ทุกคนน่ะ ไม่มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม เพราะว่ามันพากันติด พากันหลง การที่มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมนี้ เป็นสิ่งที่ดีมาก คนเราน่ะ ถ้าขาดสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ชีวิตของเรา ก็จะผิดพลาดทันที ชีวิตของเรา ก็เปรียบเสมือนเราขับรถสู่จุดหมายปลายทาง ถ้าขาดสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม อุบัติเหตุ ต้องเกิดขึ้นกับเราแน่นอน พระพุทธเจ้า ถึงให้เราทุกๆคนปฏิบัติธรรม ไปประมาทไม่ได้ ไปเผลอไม่ได้ ไปเพลิดเพลินไม่ได้ เราทุกๆคนต้องปฏิบัติธรรม ไม่ว่าเราถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือไม่ได้ถือศาสนาอะไร เราทุกคนต้องปฏิบัติธรรม ด้วยการมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม ใจของเราจึงจะเข้าถึงความสุข ความดับทุกข์ได้ ถ้าเรารวย เราเป็นผู้มีสตางค์มาก มีตำแหน่งเป็นเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐีนี่แหละ ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ชีวิตนั้นคือชีวิตที่ล้มเหลวน่ะ หาความสุข ความดับทุกข์ที่แท้จริงได้ไหม เพราะความสุข ความดับทุกข์นั้น อยู่ที่เรามีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมที่สมบูรณ์ การประพฤติการปฏิบัติธรรมของเราทุกคนนั้นน่ะ พระพุทธเจ้า ให้เราทุกคนเข้าใจว่า เราต้องปฏิบัติที่บ้าน ที่ทำงาน ที่เราดำเนินชีวิต ในชีวิตประจำวันของเรา พระพุทธเจ้า ให้เราพากันเข้าใจอย่างนี้ เพราะทุกหนทุกแห่งนั้น เราทุกๆคนต้องมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม เราจะได้พัฒนาระบบสมอง สติปัญญา ด้วยการรับผิดชอบ ด้วยการตั้งมั่น ด้วยการไม่ทำบาปทั้งปวง ทำแต่บุญแต่กุศลให้ถึงพร้อม เพราะปัญหาต่างๆของเราทุกๆคนน่ะ มันอยู่ที่ตัวของเราเอง สิ่งภายนอกนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราทุกๆคนได้มาแก้ที่ใจของเรา ที่คำพูดของเรา ที่การกระทำของเรา ชีวิตของเรา เราต้องถือว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐ เกิดมาเพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่ถูกต้อง มาตั้งมั่นในความดี ตั้งมั่นในการในงาน มาเสียสละความขี้เกียจขี้คร้าน ความง่วงเหงาหาวนอน ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความยึด ความถือ ที่มันเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง อยู่ในจิตในใจของเรา ถ้าเราไม่เสียสละน่ะ ก็ชื่อว่า เราเป็นคนไม่ฉลาด เป็นคนหลง เป็นคนไม่มีสติ ไม่มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม หลงในอัตตา หลงในตัวตน ที่ไหนมันมีตัวมีตน มีแต่ความเปลี่ยนแปลงไปทุกลมหายใจ ทุกอิริยาบถ สิ่งที่ใหม่ก็เข้ามา สิ่งที่เก่าก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืน เราจะมายึดในร่างกายของเราก็ไม่ได้ เราจะมายึดในบ้าน ในรถ ในลาภ ยศ สรรเสริญ ก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้า ให้เราเอาสิ่งนี้แหละ มาเจริญสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม มาเสียสละ ถ้าเรามายึดมาถือนั้น เท่ากับเรามาเป็นนายทุนน่ะ เมื่อเราเป็นนายทุน คือเราเป็นคนเครียด เพราะหวังอะไรตอบแทน มันก็ยินดีในรูป ในเสียง ในรส ในลาภ ยศ สรรเสริญน่ะ การที่จะแก้ปัญหาได้ ต้องแก้ด้วยการมาเจริญสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม จิตใจของเราจึงจะเข้าถึงความสุข ความดับทุกข์ไปได้เรื่อยๆน่ะ ให้ญาติโยมประชาชนเข้าใจนะว่า ความเป็นพระของเราทุกๆคนนั้นน่ะ มันเป็นที่เราปฏิบัติธรรม อยู่ที่เราเจริญสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อเราเจริญสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมนั้น เราก็เข้าถึงความสุข ความสงบ ความดับทุกข์ ความเป็นพระของเราไม่ได้เกี่ยวกับการโกนผมห่มจีวรเลย มันคนละเรื่องกัน ทุกๆคนน่ะ มีสิทธิ์เสมอกัน ปฏิบัติได้พอๆกัน ณโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ให้ญาติโยมประชาชน พากันเข้าใจ จะได้พากันประพฤติ พากันปฏิบัติให้ถูกต้อง ว่าเราทุกๆคน ต้องประพฤติปฏิบัติธรรม ตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อดำเนิน เพื่อเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ใช่จะพากันมาลุ่มหลงในลาภยศ ข้าวของเงินทอง พากันมาหลงอยู่ในลูกในหลาน ในพ่อในแม่อยู่นี่ ทุกท่านทุกคนน่ะ ก็เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ที่ได้พากันเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารด้วยกัน พระพุทธเจ้า ให้เราพากันเข้าใจ ทุกๆสิ่งทุกอย่างนั้น มีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่ มีการดับไปเป็นธรรมดา การมาระงับดับสังขาร ด้วยการมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม เราจะได้เข้าถึงความสุข ความดับทุกข์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งต่างๆนั้น ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ สิ่งไหนดี เราก็พยายามประพฤติ พยายามปฏิบัติ สิ่งไหนไม่ดีนี้ เราต้องหยุด เราต้องละ ต้องเลิก เพราะการประพฤติการปฏิบัติของเราเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองได้ ในปีใหม่นี้ พระพุทธเจ้า ให้ทุกคนแถลงในจิตใจของตัวเองเลย ว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สมาทานตัวเอง ด้วยการประพฤติการปฏิบัติ แต่ในสิ่งดีๆน่ะ จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการประพฤติการปฏิบัติ เพราะทุกขณะทุกเวลาที่ผ่านไป เป็นเวลาที่มีค่าสำหรับเราทุกๆคน ถ้าเราเจริญสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมน่ะ ถึงแม้เราจะไม่รวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี เราก็เข้าถึงความสุข ความดับทุกข์ได้อย่างแน่นอน พระพุทธเจ้า ให้เราทุกๆคนเข้าใจอย่างนี้ จะได้เข้าใจความสุขความดับทุกข์ที่แท้จริง จะได้เป็นตัวอย่าง แบบอย่างของเพื่อน ของฝูง ของหมู่ของคณะ ของลูกของหลาน ว่าความดับทุกข์ มันอยู่ที่ใจสงบ มันอยู่ที่เราพากันเจริญสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมกัน ศีล สมาธิ และปัญญา ก็จะเกิดขึ้นแก่เราทุกๆคน ด้วยการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคน ได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสุด เอาไปประพฤติปฏิบัติ พรทั้งหลายทั้งปวง ในสิ่งที่ประเสริฐนั้น ทุกท่านทุกคน ต้องได้รับ จากการประพฤติการปฏิบัติของท่านเองทุกๆคน ด้วยสัจจะบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และอานิสงส์ที่ทุกท่านทุกคน พยายามตั้งอกตั้งใจ ขอให้ทุกท่านทุกคน จงได้บรรลุถึงธรรมอันเกษม คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ พระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อกัณหาสุขากาโม เมตตาให้นำมาแสดงธรรม วันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา